เวลายิมโนติดฝักเห็นหลายคนใส่หลอดที่ฝักไม่ให้ฝักระเบิดใช่ไหมเต้ยๆอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเอาหลอดเสียบเอาไว้เพราะว่า เขาจะได้รู้ว่าตัวเนี้ยมันเอาอะไรผสมเอาอะไรผสมกัน เขาแค่เป็นสัญลักษณ์เฉยๆว่าสำหรับตัวนี้นะสำหรับตัวนี้นะสำหรับตัวนี้นะฝักยิมโนถึงมันจะแตกมันเม็ดมันก็ไม่กระเด็นอ่ะพี่พร ฝักยิมโนเม็ดไม่กระเด็นครับ พี่ใส่หลอดไปแล้วเจอปัญหาฝักมันขยายแน่นหลอด ควรตัด หลอดแทน บางฝักก็แอบเน่าเลยเลยเริ่มไม่แน่ใจว่าควรใส่หลอดไหมเอาจริงๆมันไม่ต้องใส่ก็ได้พี่พร เขาใส่หลอดแค่แบบให้มันเขียนง่ายๆเฉยๆฝักยิมโนเม็ดมันไม่ระเบิดอยู่แล้วอะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ มันถามว่ามันจำเป็นมันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ถามว่าใส่ทำไมดีกว่า คือการเขียนเขียนชื่อที่ฝักอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เต้ยทำอ่ะมันก็มีสิทธิ์ที่มันจะจางได้เพราะว่าฝักมันขยายใช่ไหมเมจิกมันก็จะขยายแล้วก็แตกตัวกระจายตัวออกทำให้มันบางบางทีมองไม่เห็นเหมือนกัน เขาเลยจะแก้ปัญหาโดยการใช้หลอดถ้างั้นพี่พรอาจจะแบบ ตัดหลอดมาครอบใช่ไหมแล้วก็ เอากรรไกรอ่ะตัดหลอดให้มันขาดไปเลยอ่ะให้มันแบบบานออกได้ให้มันแบะออกได้อ่ะตอนแรกหลอดอย่างนี้ใช่ไหมเอากรีดปึ๊บตรงนี้แล้วก็แบะออกแล้วก็อย่างเงี้ยมันจะได้ไม่แน่นมากเกินไป คืออะไรที่พี่พุก ตอกราฟยาวกับตอสั้นแบบไหนเหมาะครับ เอาจริงเรื่องขนาดของตออ่ะมันก็ความยาวความสั้นอ่ะมันไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่ครับมันไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่อยู่ที่ความอวบของตอมากกว่าความยาวความสั้นไม่ค่อยส่งผลแต่ความหนาของตอความกว้างของตอนั้นส่งผลเยอะ แต่ถ้าตอที่มันสั้นมากเกินไปมันก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะเออก็อันตรายเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นตอเต้ยแนะนำว่ายังต่ำขอคืบหนึ่ง ยังต่ำขอคืบหนึ่ง ถ้ายังสูงเนี่ยอย่างมากเนี่ยก็ เอาตามสะดวกดีกว่า ความสูงเนี่ยเต้ยว่ายังไงก็ได้แต่ความต่ำเนี่ยขอสักคืบหนึ่งกำลังสวย คืบหนึ่งกำลังดี ถ้ายาวมากๆก็หากระถางใส่ยากมันก็ล้มง่ายมันก็อะไรง่ายก็ไม่จำเป็นต้องไม่ต้องยาวมากก็ได้ครับสักคืบหนึ่งไม่ไม่ควรเกินสองคืบอะไม่ควรเกินสองคืบ สองคืบก็อยู่ประมาณสักคืบหนึ่งเนี่ยประมาณสิบห้าเซนสิบหกเซนสองคืบก็ประมาณเกือบเกือบสามสิบเซนก็ประมาณฟุตหนึ่งแนะนำว่า ตอก็ไม่ควรจะยาวเกินฟุตหนึ่งกำลังดีกำลังดีอ่า ยิบ เสน่ห์นางพิมพ์บัวบกเอ่อมะยมเงินมะยมทองพวกที่เป็นโขดๆทั้งหลาย อ่ามันก็จะเป็นหัวอย่างนี้ แล้วก็มียอดแล้วก็ใบ มันจะเป็นก้านเนี่ยอย่างเงี้ย รากของเขาเนี่ยก็ก็จะอยู่ตรงนี้แหละ รากมันก็แทงลงตรงนี้แหละเวลาปลูกดินประมาณนี้ก็พอละ นี่ เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าแผลที่ตัดแต่งไว้แห้งแล้วสามารถลงปลูกได้ทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งครับทิ้งไว้สักทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งพี่หนูแนน ทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งนั่นคือแห้งดีละ บางทีอ่ะเราตัดแต่งรากอ่ะทิ้งไว้วันหนึ่งอ่ะมันเหมือนแห้งแต่มันไม่แห้ง มันแค่แกล้ง มันแค่แซงว่าแห้งเฉยๆ แซงว่าแห้งเฉยๆ นะ มันแซงว่าแห้งเฉยๆนะฮะ มันแซงว่าแห้งเฉยๆเพราะฉะนั้นหลักถ้าแบบแผลแบบ รากใหญ่ๆสักสามเซนสองเซนอะไรเงี้ยอันนั้นก็ใหญ่มากนะ ยังต่ำขออาทิตย์หนึ่งขออาทิตย์หนึ่งพวกเนี้ยทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่งหมดตัดแต่งรากเสร็จทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยลงปลูก ให้มันแห้งสนิทจริงๆแล้วค่อยลงปลูกนั่นคือดีที่สุดนะ ไม่งั้น ถ้าเราดูเฉยๆว่าเอ้ยเราเช็คด้วยสายตาเราเอานิ้วแตะว่าอุ้ยแห้งแล้วปลูกดีกว่า บางทีมันยังไม่แห้งจริงเอาลงไปเดี๋ยวมันก็ติดเชื้อเปอร์เซ็นต์เน่าก็มีนะมันมีเปอร์เซ็นต์เน่าอยู่บางบางคนที่ยังทำทำแล้วมันยังไม่เน่าอ่านั้นโชคดีไป อ่านั้นโชคดี อ่าถ้ามันยังไม่เน่าก็โชคดีไปแต่ถ้ามันเน่าเมื่อไหร่ก็ ก็ไม่ดีอืมเพราะฉะนั้นทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งดีที่สุดฮะ อืมรากเนี่ยดอกยังบานเลย เออความพยายามของเขานะครับ มันช่าง สูงเสียยิ่งกระไร เออแต่เหตุการณ์อย่างนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะส่วนมากเนี่ยเวลาเขาแทงตุ่มดอกมาเนี่ย แล้วเราตัดแต่งรากเนี่ย ส่วนใหญ่ตุ่มดอกจะหลุดส่วนใหญ่นะฮะแต่อันเนี้ยคือดอกมันกำลังจะบานอยู่แล้วแหละแล้วเต้ยก็ลื้อออกมามันก็เลยบานได้ แต่ก่อนพี่ นะ ต้นที่รื้อรากมาแล้วแล้วเดินทางมาถึงเรารากมีสีส้มติดเชื้อเพราะอะไร เอ่อรื้อรากมาแล้วเดินทางมาถึงเราติดเชื้อเพราะอะไรตอนที่เขารื้อเนี่ยเขาอาจจะทิ้งไว้แห้งไม่ดีก็ได้ แล้วพออยู่ในกล่องมันอบมันร้อน อืมมันกในกล่องมันอบมันร้อนแล้วพอมันแห้งไม่ดีอ่ะมันทำให้สามารถติดเชื้อได้อ่าแต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเขาทิ้งไว้แห้งดีมากๆแล้วแต่ อากาศภายนอกกล่องชื้นมากๆเหมือนกับถ้าเกิดว่า เอ่อการขนส่งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันชื้นมากๆอ่ะมันก็สามารถส่งผลได้เหมือนกันเพราะว่าข้างในอ่ะ มันมันอบแล้วมันร้อนแล้วถ้ามันชื้นเข้าไปอีกอ่ะเปอร์เซ็นต์การติดเชื้อของรากก็สามารถเกิดขึ้นได้แม้ว่ารากจะแห้งแล้ว เพราะว่าบางทีการตากแห้งสองวันสามวันมันก็ไม่ได้แห้งจริงๆจังอ่ะ นึกออกไหม เวลา กับรื้อรากขาวพอดีขาวดีพอตัดรากกลางทิ้งไว้อีกวันรากมีสีส้มติดเชื้อเกิดจากอะไรเกิดจากตอนที่เราตัดอะพี่ฤทธิ์บางทีถ้ามันสกปรกหรือว่า ถ้ามันชื้นมากเกินไปอะเราตัดแล้วความชื้นมันเข้าพอดีอะมันก็สามารถติดเชื้อได้ครับ มันสามารถติดเชื้อได้นะ ถ้าพูดถึงเรื่องสกปรกเนี่ยแต่ว่าคงไม่มีใครสกปรกของเต้ยแล้วล่ะ เพราะว่า กรรไกรที่ทุกคนเห็นก็ไม่เคยผ่านการล้างมาเลยใช้เสร็จก็เอานิ้วลูบใช้เสร็จก็เอานิ้วลูบอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยทิ้ง อืมเพราะฉะนั้นกรรไกรมีสนิมไหม กรรไกรถ้ากรรไกรมีสนิมอ่ะอันนั้นมีผลเยอะนะ เพราะว่าสนิมที่กรรไกรอ่ะสามารถทำให้รากต้นไม้ติดเชื้อได้ นะฮะเหมือนกับการกราฟเหมือนกันบางคนใช้มีดโกนในการกราฟใบมีดโกนอ่ะด้วยการสอนสั่งมาตั้งแต่สมัยโบราณ ให้ใช้มีดโกนในการปาดต้นไม้ฟืบในการปาดกาก็จับกันมีดบางๆปาดกันชุบชับชุบชับชุบชับใช้แล้วใช้อีกใช้แล้วใช้อีกสนิมกินสนิมกินเอาไปปาดตายเรียบ เออต้องระวังกันเยอะๆนะ เพิ่งลองปลูกแอสโตทยอยเน่าไปหลายต้นเลยค่ะทำไมถึงเน่าครับ ทำไมถึงเน่าอ่ะได้ตัดแต่งรากไหมแล้วก็เลี้ยงน้องยังไงสถานที่เลี้ยงยังไงดินปลูกยังไงเต้ยขอเอ่อเต้ยขอข้อมูลเพิ่มหน่อยสิพี่ประวันพี่ประวันรัตน์ เอาเคสของเต้ยก่อนถามว่าเต้ยเลี้ยงกระบองเพชรเนี่ยมีเน่าไหม มีครับ มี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  ยิ่งช่วงหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเน่าบ่อยมันยิ่งเน่าง่ายเพราะอากาศมันค่อนข้างชื้นมาก อืมเพราะฉะนั้นการที่ต้นไม้เน่ามันเป็นเรื่องปกติมันสามารถเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเกิดว่าเราหาสาเหตุเขาเจอว่าเขาเน่าด้วยวิธีการอื่นหรือเปล่าเช่น ตอนที่เราปลูกเนี่ยเราตัดแต่งรากแล้วเนี่ยเราทิ้งไว้ให้แห้งดีหรือยัง ถ้ายังไม่แห้งดีแล้วเราเอาไปลงปลูกเนี่ยมันก็สามารถเน่าง่าย มันสามารถเน่าง่ายกว่าเดิม สองเรื่องของดินเนี่ยดินเราโอเคไหมดินเรา ดินเรามีปัญหาไหมมีโน่นนี่นั่นไหมมีเพี้ยไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีผลเหมือนกันปลูกแล้วรากเดินไหมก็มีผลเหมือนกันบางทีปลูกแล้วรากไม่เดิน ด้วยความที่รากเขาอาจจะเสียหรือว่าเขาอาจจะมีปัญหาบางคนก็ไม่ตัดแต่งรากเลยบางคนไม่ตัดแต่งรากเลยได้ไม้มาปลูกเลยเพราะว่าด้วยความที่ว่าโหต้นไม้อ่ะมันอยู่ในกล่องอ่ะมาตั้งสี่ห้าวันแล้วเป็นอาทิตย์แล้ว เออมันยังไม่ได้ลงปลูกเลยกลัวกลัวเขาขาดความชื้นกลัวเขาร่างกายเขาต้องการดินรีบปลูก รีบปลูกเข้าไปอีก เออบางทีไอ้ที่เรารีบปลูกอะรากมันเสียครับ รากมันเสีย คือรากมันแห้งตอนแรกมันอาจจะไม่เสียแต่พออยู่ในกล่องนั้นนะรากมันอาจจะเสียก็ได้พวกรากเส้นเล็กๆอ่ะแล้วมันก็แห้งพอมันแห้งปุ๊บเราเอาไปปลูกเลยรากพวกนั้นน่ะมันแตกรากไม่ได้ พอมันรากมันเสียแล้วมันแตกรากไม่ได้พอเราปลูกไปมันก็ค่อยๆโทรมค่อยๆโทรมแล้วก็ตาย เพราะฉะนั้นการตัดแต่งรากเป็นสิ่งที่ควรทำมากกับการปลูกไม้ใหม่ ไม่ว่าจะไม้ใหม่ไม้เก่าแต่ว่าถ้าเรารื้อเขาออกจากดินเมื่อไหร่ควรตัดแต่งรากเมื่อนั้น อืม ไม่ว่าจะเป็นไม้ที่เราปลูกนานปลูกเร็วบางต้นเนี่ยของเต้ยเนี่ยสองสามเดือนเราก็รื้อกระถางแล้วเพราะมันเต็มกระถางเนี่ยเต้ยก็ตัดรากเหมือนกันนะเต้ยก็ตัดรากเหมือนกันเพราะเมื่อไรก็ตามที่เรารื้อเขาออกจากกระถางออกจากกระถางเนี่ยเราควรจะตัดรากทุกครั้งอ่ะ ควรจะตัดรากทุกครั้งอ่ะเพราะว่ามัน เอ่อเราไม่รู้เลยว่าเขาจะมีรากเสียเราไม่รู้ว่ามันจะมีรากหักตรงไหนหรือเปล่าบางทีเรามองไม่เห็น ถ้ามีรากเสียถ้ามีรากหักเวลาเราปลูกลงไปแล้วมันชื้น มันก็สามารถติดเชื้อได้ มันส่งผลนะมันส่งผลนะเพราะฉะนั้นการตัดแต่งรากทุกครั้งเนี่ยมันคือการ play safe อะ ใช้คำว่า play safe แล้วกันมันเป็นการป้องกันที่ดีที่สุด อืมมันเป็นการป้องกันเรื่องระบบเรื่องปัญหาเรื่องรากได้ดีที่สุดละการตัดแต่งราก นะ ไม่น่าจะถือโลโฟชำหน่อนี่ทิ้งรากง่ายไหมครับไม่ง่ายไม่ง่ายส่วนมากไม้ชำหน่อถ้าการทิ้งรากของเขาจะเกิดกับเรื่องของ ความชื้นไม่พอความชื้นไม่พอรากแทงอ่ะการวางทิ้งจนรากแทงอ่ะเต้ยบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ทำได้และมันก็ค่อนข้างการันตีทำให้เรา ชัวร์ว่าแบบเราปลูกไปอ่ะรากรากมาแน่นอน มันก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ค่อนข้างดีมากพี่ฤทธิ์แต่การวางทิ้งไว้จนรากแทงอ่ะมันจะทำได้ ก็อยู่ในมันมีข้อแม้อ่ะเช่น ตอนที่เรา ตัดรากอ่ะควรจะอยู่ในสภาพต้นไม้ที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้คือต้นจะต้องอวบอ้วนแข็งแรงการวางทิ้งไว้นานจนรากมาได้เนี่ย มันจะสามารถมันจะไม่เหี่ยวมันจะไม่เหี่ยวแล้วไม้มันจะไม่ไม่เสียทรงสักเท่าไหร่มันก็โอเคแต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่ามันเหี่ยวมากๆต้นไม้มันเหี่ยวมากที่เราตัดแล้วเรามาตัดรากเนี่ยแล้วเรายังมารอให้รากแทงอีกโอ้บางทีมันก็ขุนมันบางทีมันก็ไม่ยอมแทงมันก็แทงไม่ไหวอ่ะเพราะอย่างน้อยอ่ะตอนที่เราตัดแต่งรากเนี่ยแล้วเราทิ้งไว้อาทิตย์นึงแล้วเราลงปลูกสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเขาอยู่ในดินอ่ะแล้วเราทำการโชยน้ำเข้าไปมันมีความชื้นพอมันมีความชื้นความชื้นจะทำให้รากมาได้ง่ายขึ้น ความชื้นจะทำให้รากมาได้ง่ายรากมาได้ง่ายขึ้นแสงอาทิตย์จะทำให้รากมาได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นถามว่าในระหว่างที่เราหงายเอาไว้กับการที่เราปลูกอยู่กับดิน ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์พร้อมๆกัน ต้นที่ปลูกกับอยู่กับดินอ่ะ ดีไม่ดีอ่ะปลูกไปสองสามวันรากแทงละ แต่ในขณะที่หงายอ่ะบางทีอาจจะต้องสักสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์รากมันถึงเริ่มแทงได้เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าเป็นไปได้แห้งปุ๊บก็ลงปลูกไปเถอะรากมาไวกว่าอยู่ละ เออสวัสดีมานะฮะ ปลูกที่ระเบียงชั้นสองค่ะตัดแต่งรากนิดหน่อยซื้อมาแบบพอตแล้วมาแยกลงกระถางต้นเล็ก หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนลงกระถางรวมค่ะตอนแรกต้นเล็กเริ่มเน่าก่อนตอนหลังต้นที่เป็นกระถางเดี่ยวก็เริ่มเน่าห้าพูด้วยบางต้นแบนเหมือนจานบินเลยก็เน่าเสียดายมากตอนนี้ลงทุนยกเข้าบ้านเลยค่ะถ้าฝนตกลุ้นอยู่ว่าที่เหลือจะรอดกี่ต้นอ๋อตัดรากนิดหน่อยเนี่ย เอ่อทิ้งไว้ให้แห้งนานไหมครับ อย่างที่เต้ยพูดเมื่อตะกี้เนี่ยมีผลหมดเลยนะ เอออย่างที่เต้ยพูดเมื่อตะกี้เนี่ยมีผลหมดเลยนะ การตัดแต่งรากอ่ะ ไม่ว่าจะนิดหรือหน่อยอ่ะมันมีผลหมดเลยอ่ะแต่บางทีแค่การตัดแต่งรากเส้นเล็กๆเนี่ยเราอาจจะทิ้งไว้สักสามวันก็เป็นได้แต่ไซส์หนึ่งเซน ประมาณนี้ถึงเซนครึ่งทิ้งไว้แค่สักสองสามวันก็พอก็ปลูกได้แล้วนะเพราะว่ารากมันจะเส้นเล็กมาก อืม เรื่องของฝนตกถ้าโดนละอองฝนถ้าโดนน้ำฝนเนี่ยถ้าโดนน้ำฝนวันหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมันยังโอเคต้นไม้จะสวยมากแล้วต้นไม้จะอวบอึมอวบอึมอวบอึมและโตไวมากถ้าโดนน้ำฝนนะแต่ในทางกลับกันถ้าโดนน้ำฝนเกิน สองสาม วันขึ้นไปเนี่ยเริ่มไม่ค่อยดีแล้วมันจะระเบิด น้ำฝนเป็นปุ๋ยที่ดีมากกับต้นไม้ พอมันเป็นปุ๋ยที่ดีมากเนี่ยการที่กินไปวันหนึ่งเต็มๆเนี่ยมันสามารถ ช่วยให้เจริญเติบโตได้ดี แต่ทางกลับกันเมื่อไรก็ตามที่เกินวันหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดอาการปีอย่างนี้ ปี พอมันปีปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือความชื้นเข้าแผลครับ แล้วมันก็จะเน่าภายในไม่เกิน สองสาม วัน เพราะฉะนั้นเรื่องของความชื้นมีผลมากเต้ยไม่แน่ใจว่าของพี่เอ่อของพี่ประวัติรัตน์อะโดนฝนไหมอะแต่ถ้าตอนเนี้ยเริ่มเก็บเข้าบ้านแล้วอะเต้ยว่าช่วยได้ช่วยได้การเก็บเข้าบ้านก็ทำให้ไม่โดนละอองฝน แต่สิ่งที่จะตามมาก็คือเกิดการสั่นสะเทือน เกิดการสั่นสะเทือนในการยกเข้ายกออกยกเข้ายกออกสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ รากจะเดินช้ามาก ให้ทุกคน ดูภาพนี้ตามไปนะ อันนี้เป็นระบบราก รากเส้นใหญ่ แตกแขนงไปเรื่อย นี่คือระบบราก รากที่ใช้หาอาหารคือรากฝอย ซูมเข้าไปรากฝอย มันจะมีขนแบบนี้ ติดอยู่ที่รากเขา ขนพวกเนี้ยฮะ มันจะสัมผัสกับดิน แล้วปลายขนมันจะดูดอาหาร แต่พอเรายกปุ๊บ พอเรายกปุ๊บ ขนพวกเนี้ยมันจะขาด พอเราเราขยับกระถางแรงๆ บีบกระถางหมุนอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดการสั่นสะเทือนที่แรงพอที่ทำให้รากขาดรากไอ้ขนมันขาดจากดินได้ มันก็จะทำให้การหาอาหารของไม้ชะงัก ต้องใช้เวลาประมาณนึงในการฟื้นฟูให้ขนพวกเนี้ยกลับไปแตะดินใหม่เพื่อหาอาหารใหม่ เพราะฉะนั้นการยกเข้ายกออกเนี่ย มันก็ มันก็ มันก็ช่วย มันก็ช่วยป้องกันเรื่องของฝนพวกอะไรพวกเนี้ยได้ มันช่วยทำให้แดดได้รับเพิ่มได้ แต่ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตช้าลงหน่อย จะดีที่สุดคือการหาที่วางต้นไม้ที่นิ่งๆ สนิท แล้วก็ กลางโดนแดดได้ กันฝนได้ นั่นคือทำให้ต้นไม้สุขภาพดีเจริญเติบโตและสมบูรณ์แข็งแรงมากครับ อืม นะ ค่อยๆแก้ไปทีละจุด เต้ย เต้ยจะเน้นย้ำว่า โรงเรือนกับกระบองเพชรคือดีมาก เป็นสิ่งที่ต้องมี ถ้าอยากจะเลี้ยงกระบองเพชรอย่างจริงจังควรมีโรงเรือน ไม่ว่าจะเป็นโรงเล็กโรงใหญ่ก็แล้วแต่ควรมีโรงเรือนครับ เอ่ อของพี่ปาวรัตน์อาจจะเลี้ยงในเลี้ยงที่เดิมก็ได้แต่ทำหาทำโครงสร้างขึ้นไปว่าให้มันกันฝนได้อะแล้วก็ไว้ตรงนั้นแหละถ้าว่ามันยังพอโอเคอยู่นะถ้าเกิดว่ามันโดนแดดนะอืมการยกเข้ายกออกมันก็มันก็ทำได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ดีกว่าก็คือว่าทำโรงเรือนเล็กๆก็ได้ครับเอาให้พอเลี้ยงได้แค่นั้นก็โอเคละ มันจะสบายเราด้วยนะอืม มีวิธีกำจัดเพี้ยแบบที่ไม่กลับมาอีกไหมคะ อืมต้องถามว่า ไม่กลับมาไม่ได้ครับยังไงเพี้ยก็ต้องมาอยู่แล้วมันเป็นเพราะว่าตอนแรกอะ เต้ยเลี้ยงที่ลำลูกกาไม่เคยมีปัญหาเรื่องเพี้ย ลายแดงเพี้ยญี่ปุ่นไม่เคยมีปัญหาเลยแต่พอมาอยู่ที่นี่มีมันมาเป็นฤดูครับเป็นฤดูกาลของเขา เอ่อช่วงระยะเวลาของเขาเนี่ยก็จะมาในช่วงหน้าร้อนเขาจะมาในช่วงหน้าร้อนจะมาตลอดเลยทุกเต้ยมาอยู่เนี่ยสามปีโดนสามรอบอะ จนเรารู้แล้วว่าอ๋อมันจะมาช่วงนี้เราพ่นดักไว้ก่อนเลยพ่นพ่นยาดักเอาไว้ก่อนพ่นยาดักเอาไว้ก่อน อืมเพราะฉะนั้นยังไงเดี๋ยวมันก็มาอีกอย่างเพี้ยหอยอย่างเงี้ย ขัด กัน สนุกสนานโน่นนี่นั่นหาวิธีการจัดการกันสักพักเดี๋ยวมันก็มาอีกมันเป็นเรื่องปกติที่มันต้องมีครับ บางทีพวกเพี้ยแป้งอย่างเงี้ยยังไงก็มีเหมือนกันเพี้ยแป้งอ่ะถ้ามีมดก็มีเพี้ยแป้งมันมาของมันเองโดยธรรมชาติโดยหลักการของธรรมชาติมันจะมาของมันเองเราทำได้แค่ป้องกันเราทำได้แค่ป้องกันเจอเมื่อไหร่ก็ป้องกันให้เรียบร้อยแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น เรื่องเพี้ยเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเจอไม่มีใครไม่เจอครับอยู่ที่ว่าเขาเจอแล้วเขาจะเอามาโชว์ให้เราดูหรือเปล่าแค่นั้นเองแต่ยังไงก็ต้องเจอ วิธีการแก้วิธีการจัดการมี เพราะฉะนั้นแต่ละตัวแก้ไม่เหมือนกันการจัดการก็ไม่เหมือนกันตอนเราต้องแก้เป็นจุดๆไปครับ ต้องทำใจอ่ะต้องทำใจอ่ะการเลี้ยงเต้ยมองว่าการเลี้ยงต้นไม้ทุกสายพันธุ์แหละเราต้องทำใจ อืมต้องทำใจว่ามันจะต้องเกิดขึ้นอยู่ละอยู่ที่ว่าต้นไม้พวกนั้นอ่ะมีความต้านทานมีความแข็งแรงต่อเพี้ยพวกนี้มากแค่ไหนแค่นั้นเอง อย่างถ้าเกิดว่า ให้เราเรานึกภาพตามอ้าวแล้วทำไมถ้าเกิดถ้าในพวกต้นต้นโพต้นไทรทำไมมันไม่มีเพี้ยหรอ มีหมดครับพวกนี้ก็มีแต่แค่ว่าเขามีพลังในการต้านทานเพี้ยสูงมากทำให้มีเพี้ยไปก็ไม่มีผลอะไรกับเขาอาจจะแค่ใบร่วงบ้างก็จบประมาณนั้นพอถามว่ามีเพี้ยไหมมีเออแต่ความแข็งแรงเขาสูงมากแค่นั้นเองแต่ในทางกลับกันพอกระบองเพชรของเราเนี่ยถ้าเพี้ยมันมาเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือถ้าเพี้ยแป้งลงรากต้นไม้ก็จะสู้ผอมเพราะว่าเขาดูดกินน้ำเลี้ยง เขาเจาะรากแทงเข้าไปในรากปักดูดน้ำเลี้ยงดูดน้ำเลี้ยง ต้นไม้ก็ไม่ได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอ มีเพี้ยแป้งสักสองตัวเออต้นไม้อาจจะไม่ออกอาการ แข็งแรงเว้ยสู้ได้เว้ยสู้ได้เว้ยสู้ได้เว้ย สักพักไอ้สองตัวนั้นออกลูกออกหลานมากลายเป็นสิบ ต้นไม้เริ่มแบบเอ้ยเริ่มไม่ไหวแล้วเว้ยเอ้ยเอ้ยเริ่มเหี่ยวเป็นเรื่องปกติวิธีการจัดการเพลี้ยแป้งก็สตาร์เกิลจีผสมไปในดินสตาร์เกิลจีการทำงานของเขาคือผสมดินปั๊บ รดน้ำสตาร์เกิลจีละลายไปกับดินต้นไม้ดูดสตาร์เกิลจีเข้าไปในต้น อ่าเข้าไปในต้นมันก็อยู่ในน้ำเลี้ยงพอเพลี้ยมาเจาะกินน้ำเลี้ยงปุ๊บน้ำเลี้ยงในนั้นมีสตาร์เกิลจีอยู่ เพลี้ยก็จะแห้งตาย นั่นคือวิธีการจัดการเพลี้ยแป้งสตาร์เกิลจีคือดีที่สุด สองคือจัดการมดให้ได้ถ้าไม่มีมดก็ไม่ค่อยมีเพลี้ยแป้ง อ่ะถ้าเป็นเพลี้ยที่อยู่ข้างบนยอดก็ใช้ยาลด ใช้ยาเลยครับพอชเอลทอกออทูธใช้ได้หมด อ่า White Oil ก็ใช้ได้พอเต้ยลองละ White Oil ก็ใช้ได้เหมือนกัน อ่าถ้าเป็นเพลี้ยหอย ที่เกาะข้างต้นหรือทั้งต้นเลย ก็ใช้ White Oil ลดพ่นติดต่อกันห้าวัน ตายแน่นอนเพลี้ยแป้งเอ้ยเพลี้ยหอยตายแน่นอนเออแล้วหลังจากตายเนี่ยเราจะปล่อยมันไปรดน้ำเดี๋ยวมันก็หลุดออกมาหรือเราจะขัดออกอะไรก็แล้วแต่ การจัดการเพลี้ยที่ดีที่สุดไม่ใช่การจัดการโดยการที่ให้มันห่างหูห่างตาเราบางคนเป็นเพลี้ยหอยปุ๊บวิธีการจัดการเพลี้ยหอยเราโอ้ไงจะตายก็แค่เอามาขัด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 แล้วก็เอามันไปทิ้ง จบ มันไม่จบมันไม่ตายมันก็ขยายพันธุ์ได้ เพราะฉะนั้นการฆ่ามันให้เสร็จก่อนแล้วค่อยจัดการมันนั่นคือดีที่สุดกับการกับเพลี้ยถ้าเพลี้ยที่อยู่บนยอดพอชเอลทอกออทูธห้ามพ่นทุกวันอันตรายต้นไม้ตายแน่นอนพอชเอลทอกออทูธให้พ่นอาทิตย์ละครั้ง ติดกันประมาณสัก สามอาทิตย์สี่อาทิตย์ก็น่าจะตายหมดละ ไม้ตัวไหนก็แล้วแต่ที่มีเพลี้ย ให้เอาแยกออกมาเพราะว่ามันสามารถจากต้นนี้ไปต้นหนึ่งได้ และการที่มือเราสัมผัส ต้นนี้มีเพลี้ยไหมนะเอามือจิ้มก็ไปจิ้มอีกต้นหนึ่งมันไปสองต้นเลยทีนี้ถ้าจิ้มสามต้นไปสามต้นระวังให้ดีถ้าต้นไหนรู้สึกว่ามีเพลี้ยแยกออกมาแล้วก็เอามาดูอีกที นั่นคือปลอดภัยที่สุดครับแล้วก็ค่อยรักษาเป็นต้นๆไปนะโอเคนะ เออ ไปไล่ดู YouTube ชอบมากครับอ่าขอบคุณพี่พิชยุทธด้วยนะฮะขอบคุณครับ YouTube อ่ะดีๆเยอะเลยนะเข้าไปดูนะครับติดตามนะฝากติดตามนะ PPS Garden นะครับ Channel YouTube อ่ะมีของดีๆเยอะแยะมากมายแล้วก็เวลาเต้ยไลฟ์เนี่ยช่วงหลังๆสองทีละได้ตัดไฮไลท์ด้วย ไฮไลท์ก็จะเอาเฉพาะสิ่งที่สำคัญสำคัญในแต่ละไลฟ์เนี่ย ไปทำไฮไลท์อยู่ใน YouTube ไปดูกันได้นะฮะไปดูกันได้ฝากติดตามด้วยนะ แก้ปัญหาไรแดงยังไงคะช่วงนี้บุกหนักมากลดยาอย่างเดียวครับ พอช เอลทอก ออทูธ ไวออยใช้ได้ครับสี่ตัวนี้สี่ตัวนี้ พ่นติดแต่พ่นติดติดกันสักอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งถ้าไวออยสามารถ อ่าติดติดกันได้เลยสี่ห้าวันก็ตายหมด ติดติดติดกันสี่ห้าวันตายหมดจริงๆอันนี้ลองมาแล้วเต้ยลองมาแล้วแต่พวกเนี้ย เอ่อมันจะมาเป็นช่วงอ่ะมันมาเป็นช่วงๆหรือไม่ก็บางทีอ่ะมันจะมาจากไม้ที่เราเอาเข้ามา ไม่ว่าจะไม้อะไรก็แล้วแต่นะฮะไม่ว่าจะไม้อะไรก็แล้วแต่มันสามารถมาได้บางคนสั่งไม้มาออนไลน์มาถึงก็เอาเข้าโรงเรือนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อันตรายเหมือนกันทางที่ดีที่สุดคือเมื่อเมื่อเราสั่งไม้ ออนไลน์เข้ามาจากสวนต่างๆสวนไหนก็แล้วแต่วิธีการที่เคลียร์ที่สุดคือได้ไม้มาตัดแต่งรากให้เรียบร้อยแช่ยา แช่ยาฆ่าเพลี้ยเลยครับ แช่ยาทิ้งเอาไว้สักห้านาทีสิบนาทีก็ได้แล้วก็เอาขึ้นมาตากแห้งทิ้งไว้อีกอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยลงปลูกนั่นคือดีที่สุดเป็นการคลีนก่อนเข้าโรงเรือนเราที่ดีที่สุด เอ่อพวกเพลี้ยนี่คือความโบบาของการเลี้ยง คราบน้ำเกาะที่ต้นแก้ยังไงดีครับสวัสดีพี่ต้อยนะฮะเอานิ้วถูได้ครับนิ้วถูได้ นิ้วถูได้ คราบน้ำเนี่ยมันเกิดจากถ้าเกิดว่าใครใช้น้ำประปาในการรดน้ำเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีคลอรีนเยอะหรือว่ามันมีคราบเกลือคราบปูนเยอะเนี่ยมันจะเกิดคราบพวกนี้ได้ง่ายมาก ใครที่อยากรู้ว่าน้ำประปาของเรามีคราบไอ้พวกนี้หรือเปล่าลองเดินไปดูที่ก๊อกน้ำครับ มีสีขาวๆไหมถ้ามีสีขาวๆก็พวกคราบเกลือคราบปูนทั้งหลายนั่นแหละพวกนั้นน่ะมันจะติดต้นไม้ได้สิ่งที่เราต้องทำคือ ถ้าไม่ขัดออกก็ รดน้ำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ออกไป แต่ถ้าเราเอาน้ำที่มีคราบไอ้พวกนี้มาลดอยู่มันก็ยังเป็นอยู่นะฮะ วิธีการแก้คือ ถ้าเป็นไปได้ก็เอาหาถังมาพักน้ำก่อนแล้วก็เปิดฝาทิ้งเอาไว้เอาน้ำใส่ถังเปิดฝาทิ้งไว้ทั้งสองสามวันไอ้พวกนี้มันจะระเหยหมดเออมันจะระเหยออกไปได้แล้วก็คราบพวกนี้มันจะเกิดขึ้นน้อยลงหรือแทบไม่มีเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถหาถังมาพักน้ำได้มันเรารู้สึกว่ามันลำบากหากองน้ำมาใช้ กองน้ำเครื่องถูกๆครับประมาณ สองสามร้อย ที่มันเป็นหลอดๆยาวๆที่เป็นหลอดๆยาวๆ ที่เขาพวกนี้เขาจะเอาไว้ใช้กองน้ำเอ่อตู้ปลา สายยางเสียบเข้าด้านหนึ่งแล้วออกเลยอีกด้านหนึ่งนั่นสามารถเอามาใช้รดน้ำต้นไม้ได้นั่นคือดีมากมันก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนั่นคือวิธีการแก้ครับผม มาใครมีข้อสงสัยอะไรอีกถามมาถามมาได้ น้ำฝน รองรับไว้แล้วค่อยเอามาลดต้นไม้จะมีประโยชน์เท่าๆกับต้นไม้รับน้ำฝนตามธรรมชาติไหมคะเหมือนกันครับเหมือนกันเหมือนกันเลยพี่จุลีเหมือนกันเลยครับ มีวันวันอังคารวันพุธ วันศุกร์ที่เป็น liveสาระนะครับใช้ตอบคำถามเป็นไลฟ์ที่เต้ยตอบคำถามอังคารพุธศุกร์สามวันตอนหนึ่งสัปดาห์ วันเสาร์จะเป็นไลฟ์ช้อปปิ้งขายต้นไม้ครับจะเดินพาดูต้นไม้ในโรงเรือนที่สวนแล้วก็ขายต้นไม้วันอาทิตย์เป็นโหนกระแสแคคตัส เราจะหยิบเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นใน Facebook ที่เกี่ยวกับกระบองเพชรจะหยิบมาคุยกันว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงสรุปแล้วมันต้องเป็นยังไงแล้วมันเกิดจากอะไรเราจะมาคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นประมาณนี้ฮะวันอาทิตย์เราจะมีไลฟ์อาทิตย์ละห้าวัน อังคารพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผม วันจันทร์กับวันพฤหัสจะเป็นวันหยุดเตย ของการเป็นสนิมระวังนิดนึง ระวังนิดนึงระวังเรื่องความชื้นถ้าเป็นไปได้อย่างนี้ก็สามารถพ่นกันลาได้เลยนะ พ่นกันลาดักไว้ก่อนเลยอาทิตย์ละครั้งนะน้องธีรวัฒน์นะ ห้าสิบดวงเย้ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าสุดยอดมาก